Fibonacci Retracement เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคที่นักลงทุนใช้ในการหาแนวรับแนวต้าน และจุดกลับตัวของราคา ไม่ว่าแนวโน้มกำลังเป็นขาขึ้นหรือขาลง ถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีความแม่นยำสูง Fibonacci เป็นชุดตัวเลขอนุกรมชุดหนึ่ง ซึ่งถูกค้นพบโดยนักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลีที่ชื่อว่าเลโอนาร์โด ฟิโบนัชชี เขาพบว่าชุดตัวเลขอนุกรมดังกล่าว เป็นตัวเลขมหัศจรรย์ที่สามารถพบได้ในธรรมชาติ เช่นเปลือกหอย วงเกสรดอกไม้ กาแล็กซี่ เป็นต้น และยังพบในสถาปัตยกรรมต่างๆ เช่นประตูโรมัน ทัชมาฮาล พีระมิด เป็นต้น กล่าวถึงที่มาของการนำตัวเลขฟิโบนัชชีมาใช้ เราจะพูดถึงชุดตัวเลขจำนวนสองกลุ่ม นั่นก็คือ ตัวเลขอนุกรมฟิโบนัชชีและอัตราส่วนตัวเลขทองคำหรือ Golden Ratio ตัวเลขอนุกรมฟิโบนัชชีเกิดจากการนำตัวเลขปัจจุบันบวกตัวเลขก่อนหน้า จะได้ตัวเลขถัดไป เช่น หนึ่งบวกหนึ่งก่อนหน้า จะได้ตัวเลขถัดไปคือ สอง สองบวกหนึ่งก่อนหน้า จะได้ตัวเลขถัดไปคือ สาม สามบวกสองก่อนหน้า ได้ตัวเลขถัดไปคือ ห้า แบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ถัดมาคืออัตราส่วนตัวเลขทองคำหรือ Golden Ratio เกิดจากการนำตัวเลขอนุกรมฟิโบนัชชีมาหารกันในรูปแบบต่างๆ โดยหากนำตัวเลขหนึ่งหารตัวเลขถัดไปหนึ่งตำแหน่ง จะได้ค่าเข้าใกล้ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หากหารตัวเลขถัดไปสองตำแหน่ง จะได้ค่าเข้าใกล้ ศูนย์จุดสามแปดสอง และหากหารตัวเลขถัดไปสามตำแหน่ง ค่าที่ได้จะเข้าใกล้ ศูนย์จุดสองสามหก ความมหัศจรรย์ของสัดส่วนดังกล่าวที่เกิดขึ้น ทำให้นักวิเคราะห์ทางเทคนิคนำไปประยุกต์ใช้ในการหาแนวรับแนวต้านและจุดกลับตัวของราคา โดยแบ่งเส้นระดับราคาตามตัวเลขอัตราส่วนทองคำ นั่นคือ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นแนวระดับราคาที่มักจะมีการพักตัวของราคา หรือเป็นแนวระดับราคาเป้าหมายที่จะไปถึง การลากเส้น Fibonacci Retracement บน Aspen ทำได้โดยไปที่ฟังก์ชัน Chart แตะเลือกเมนู Trendline หรือไอคอนรูปดินสอ แล้วเลือก Fibonacci Retracement หากเป็นแนวโน้มขาขึ้น เราจะตีเส้น Fibo เพื่อหาช่วงย่อตัวของแนวโน้มขาขึ้น โดยจะทำการลากจากจุดต่ำสุดที่อยู่ทางซ้ายมือหรือจุด A ซึ่งค่าฟิโบนัชชีเริ่มต้นจะเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปหาจุดสูงสุดที่อยู่ทางขวามือหรือจุด B ที่ค่าฟิโบนัชชีจะเท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากนั้นจะปรากฏเส้นแบ่งช่องว่างระหว่างจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดตามอัตราส่วนตัวเลขสำคัญฟิโบนัชชี ซึ่งทำหน้าที่เป็นกรอบแนวรับแนวต้านที่สำคัญของราคาในช่วงดังกล่าว ในทางกลับกัน หากเป็นแนวโน้มขาลง เราจะตีเส้นฟิโบเพื่อหาช่วงฟื้นตัวของแนวโน้มขาลง โดยจะทำการลากเส้นจากจุดสูงสุดที่อยู่ทางซ้ายมือ ซึ่งค่าฟิโบนัชชีเริ่มต้นจะเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปหาจุดต่ำสุดที่อยู่ทางขวามือ ที่ค่าฟิโบนัชชีจะเท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากนั้นจะปรากฏเส้นแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญ ตามอัตราส่วนตัวเลขฟิโบนัชชีเช่นกัน ทั้งนี้สำหรับผู้ที่สมัครบริการ Aura Package จะมีฟังก์ชัน Auto Fibonacci Retracement ช่วยในการลากเส้นแนวรับแนวต้านตาม Fibo Retracement ให้อัตโนมัติ โดยการใช้งานที่ง่ายเพียงแต่เลือกเมนู Trend Line หรือไอคอนรูปดินสอ แล้วเลือก Auto Fibonacci Retracement ระบบก็จะทำการตีเส้นให้อัตโนมัติ โดยคำนวณจากราคาสูงสุดต่ำสุดของกราฟที่ดูอยู่ และเส้นฟิโบจะปรับไปตามช่วงกราฟที่ปรากฏบนหน้าจอด้วย สำหรับผู้สนใจบริการ Aura Package สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง Help Desk โทร ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ต่อ เจ็ด เจ็ด เจ็ด